สวัสดีครับผมเราขอนำเพื่อนๆมารับชมการจำลองการแข่งขันศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับหลังจากที่ผลการจับสลากประกบคู่ครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ก็เป็นว่าเชลซีเนี่ยจะเจอกับ เรอัลมาดริดในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะพบกับแอตเลติโกมาดริดครับแล้วก็มีบียาร์เรอัลดวลกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็อีกหนึ่งคู่เป็นเบนฟิก้ากับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเราจะทำให้รับชมกันครบทั้ง 4 คู่นะครับแล้วก็ 8 ทีมอย่างแน่นอนแล้วครับอันนี้เรามาทำคู่ของเชลซีกับเรอัลมาดริดกันก่อนนะครับซึ่งผู้ชนะในสายนี้นะครับก็จะไปเจอผู้ชนะระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับเราต้องมาดูกันว่า ฝั่งในของปีนี้เนี่ยมาดริดจะได้ แก้มือกับเชลซีได้หรือไม่นะครับหลังจากที่ฤดูกาลก่อนก็พ่ายให้กับเชลซีในรอบรองชนะเลิศมาด้วยสกอร์รวม1-3นะครับในคู่นี้มาชมแมตช์จำลองกันก่อนซึ่งแข่งจริงก็จะคืนวันพุธที่ 6 เมษายนเวลา 02:00 นนะครับสำหรับคู่นี้มาดูรายชื่อของฝั่งเชลซีกันก่อนนะครับประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้ครับกองหลังมีคริสเซนเซน ติโกซินวาครับรูดิเกอร์กลางมีเอ็นโกลกองเต้มาเดโอโควาซิชครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นมาโกลองโซขวาเป็นเซซ่าอาสฟิลิโกต้าครับส่วนแนวรุกมีคริสเซนพูลิซิชกับเมสันเมาส์แล้วก็กองหน้าเป็นไคฮาเวสครับนี่คือระบบการยืนของเชลซีในเกมที่จะดวลกับมาดริดในวันนี้เลยครับ บรรยากาศก่อนจะเริ่มเกมเชื่อว่าคู่นี้แฟนๆรอชมกันอย่างมากมายแน่นอนนะครับ ดูทีมของมาดริดวันนี้ที่ผ่านทางด้านปารีสแซงแชกแมงมาได้ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ประตูของมาดริดครับวันนี้เป็นทิโบกุตัวครับกำลังมีดาดี้กาวาคาวเอเดมิลิเตาดาบิดอาราบามาเซโลครับกลางมีโทนี่โครสลูกาโมดิชเฟเดริโกบาเบเด้ครับสามประสานวินิซิอุสจูเนียร์คาริเบเซม่าและมาโกอาเซนซิโอครับ 4-3 ของเรอัลมาดริดครับ คู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่องวิสปอร์ตนะครับในค่ำคืนวันพุธที่ 6 เมษายนเวลา 02:00 นครับแฟนๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงมารับชมกันผ่านแมตช์จำลองก่อนจริงกับช่อง YouTube เก่ง PC Gamer กันก่อนครับมินเก่งรับหน้าที่ในการฝึกภาคบรรยายเช่นเคยครับผม เอาครับเกมเริ่มเป็นมาดริดได้เริ่มก่อนนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายเชลซีเจ้าบ้านครับในเกมรอบ8ทีมสุดท้ายนัดแรกบุกจากซ้ายไปขวาบอลของมาดริดมาทางซ้ายที่วินิซิอุสแล้วดูเจ้าตัวโยกมาขวาแล้วเปิดมา <laughs> เสาไกลครับถึงเอดอร์เมนดี้ ออกมารับได้สบายๆเลยครับ แต่เปิดขึ้นมาตรงกลางมีโทนี่โครสหนุนมาใหม่แล้วลูกาโมเดชพลิกหนีมาแล้วเจ้าตัวไหลให้กับวินิซิอุสแล้วคืนมาที่เบนเซม่าซัดติดติโกซิมาแล้วซัดคันติดกิเซนลได้โอ้โห3 ครั้งติดไปของคาริมเบนเซม่าครับแล้ว1-0แล้วครับเรอัลมาดริดบุกมานำเชลซีตั้งแต่ 5 นาทีแรกครับโอ้โห บล็อกของเดโกซินวาคริสเซนเซนแล้วนี่ครับบอลมาเข้าทางคาริเบเซม่าครับจากวินิซิอุสเนี่ยเบเซม่าแต่งขวาแล้วยิงติดบล็อก2ครั้งนะโอ้โหแล้วดาบที่3เนี่ยไม่รู้จะป้องกันอย่างไรครับ โอ้จังหวะของเอโดเมดี้ก็เสียไปหมดแล้วด้วยนะครับพยายามป้องกันช็อตนี้เต็มที่ครับฝั่งของเชลซีแต่ว่า โชคร้ายครับป้องกันได้2ครั้งแต่ครั้งที่3เสร็จคาริเบนเซม่า1-0ครับมาดริด บุกมานำเชลซีแต่ 5 นาทีแรกจากประตูของคาริเบนเซม่าครับ โอ้มีประตูเกิดขึ้นเร็วแบบนี้สนุกแน่นอนแล้วครับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ ครับเชลซีต้องมาเริ่ม ที่จะเซตกันใหม่เพราะว่าเสียประตูเร็วนะครับฝั่งของเชลซีกับเมสันเมาส์ให้มาทางขวาที่อาสปริกวยต้า มาเซโลยืน ไล่ประคองมาลบหลอกมาเซโลมาได้ครับอาสปริกต้าตักมาแล้วโอกาสได้ขึ้นมงดีเอเดมิเตามงซาลมาแล้ว หนุนมาใหม่ครับคริสเซนเซนให้กับอาสปริกวยต้าโควาซิชถึงเมสันเมาส์มาที่กองเต้คืนที่ฮาวัตโอ้โหง้างหมดติดบล็อกซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็โอ้โหเซฟของทิโบกุตัว โอกาสเชลซีก็มีเหมือนกันแล้วครับโอ้โหถือว่า พอโดนนำเร็วนี่พวกเขาก็เร่งเกมนะครับจะตีเสมอให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวได้กลับมาเจอทีมเก่านะครับทิโบกุตัว มาเต็มมุม เขามีอาซาด้วยนะครับนี่โอกาสได้ลุ้นในเกมนี้นะครับจะกลับเจอกับเชลซีครับโควาซิชไหลมาฮาเวสดิมาที่โคซิโอ้โหน่าจะมีธงก่อนโอกาสของเชลซี ดูเช็คไลน์ตรงนี้ครับแม่ฮาเวสดูครับหลอกเหมือนจะโยกไปทางขวาแล้วเจ้าตัวเนี่ยดิดคืนกลับมาให้ครับกับมาโดโควาซิชนะแต่ว่าเจ้าตัวล้ำหน้าไปก่อนครับ เตะจากประตูของมาดริดครับ ถูกตัวให้กับอาราบามาเซโล ไปซ้ายวินิซิอุสคืนมาเซโลแล้วดูเป็นเซม่าครับจับเชื่อมกับวินิซิอุสไหลต่อที่ลูก้าโมดริชแล้วเบสมาให้กับโมดริชชิงเท้าเท้าเร็วแม่นยำของฝั่งมาดริดเบสมาตรงกลางโคลส โทนี่โคลส ไหลมาติดมาร์กอสลอนโซ่แล้วครับแม่จะหลอกให้กับเปโดโกบาเบเด้แล้วดูฮาวแบบตักมาทางซ้ายผู้สิทธิ์ หาผู้สิทธิ์ได้จี้ครับเข้าดึงย้อนกับอลอนโซ่ ไหลต่อที่ฮาเวสแล้วฮาเวสโยกมา <laughs> ไปซ้ายติดสไลด์ของเอเดมิลิเตาแล้วครับโอ้จังหวะดักทำได้ดีครับมิลิเตา มาดริดเร่งขึ้นมาใหม่ เบเซม่า ลูกาดิชเห็นแล้วครับทางซ้ายขยับมาเซโลมอาชิริกาต้า อ่านทางแล้วดักรอโอ้โหเข้ากันหนักนะครับ <laughs> จังหวะนี้โดนที่บอลเอาเตะไปเสียบอลวันนี้เป็นเซม่ายกขึ้นแต่เส้นขอดักคืนเลยครับโอ้โหดูกันตรงกลางบีบเร็วนะครับคู่นี้ เมสันเมาส์คืนกลับมาที่คริสเซนเซน กองเต้ คืน ลองเลือกมาที่อาร์ซิกต้าครับให้กับเมสันเมาส์แล้วไหลต่อที่อาร์ซิกต้ากองเต้เชื่อมใหม่โอ้โหดูมาดริดวิ่งบีบเร็วใส่เอาครับพาเวตออกมาทางขวาที่เมสันเมาส์ได้เมสันเมาส์เปิดไปที่เสา2ครับมีคำคาวครับวงเซตออกมาแล้วเบนเซม่าลงต่อให้กับมาโกเซนซิโอ มาดริดจะเร่งขึ้นไปครับเชลซีดีเลย์จังหวะไว้ก่อนนะครับลองโซ่แล้วบาเบเด้คืนคำคาว วิลลี่เต้าครับโครสออกมาใหม่ที่บาเบเด้ ไปข้างหน้าก็ยากนะครับนำ 1-0 ก็จริงแต่ว่าโอ้โหเอาดิเกอร์รอดักลองโซ่ มาที่โคเชเปลี่ยนแกนมาทางขวาเลยครับอาร์สปิริกวต้าเจอกับมาเซโลแล้วเปิดมาให้ที่เมสันเมาเกี่ยวได้รับการของกองเต้ครับโอ้โห การของเกลกองเต้ครับน่าจะตีเสมอได้แต่ว่ายิงไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอ้ติดเซฟของทิโบกุตัวกะว่าจะเน้นๆไปทางซ้ายครับลบกุตัวออกมาปิดมุมเร็วครับกองเต้รีบยิงมาแล้วจะให้บอลมัน พุ่งไปทางซ้ายด้วยว่าโอ้โหกุตัวก็ไวมากช็อตนี้ โอ้เชลซีเกือบจะตีเสมอได้ครับ เตะมุมของเชลซีลุ้นต่อเมสเมาเปิดโด่งๆมาแล้วจังหวะพักนี้ก็ลงพื้นเบสมาเก็บได้ครับไทยกับวินิซิอุสแล้วจะย้อนโอ้โหกองเต้รอดักว่ากับวินิซิอุสไปต่อไม่ได้ครับอลองโซหาที่ภูสิทธิ์หาไปให้ที่เมสันเมาจะกระชากหนีโอ้โหยาวไปแล้วว่าดูครับเชลซีเร่งเกมมาได้ดุดันเลยนะครับโอกาสได้ลุ้นต่อเนื่องแต่ยังเจาะตะข่ายของมาดริดไม่ได้ครับยังตามอยู่1ประตูเบสมา จ่ายไม่ดีติดลอโซ่กับผู้สิทธิ์หายตัวกับฮาเวตแล้วเล่นกันอยู่สองคนเชื่อมกันใหม่ผู้สิทธิ์จี้มาเองแล้วดูรอจังหวะโคเชช ไหลมาแล้วได้ซัดตัวโหติดเซฟของคูตัวครับแม่ผู้สิทธิ์ยิงโอ้โหดูกับการของเชลซี โอ้โหช่วยไว้ได้ครั้งแล้วครับฝั่งของทูตัวแล้วมาดริดรอย้อนเบนเซม่า มาที่ทางด้านอาเซนซิโอเจอคริสเซนเซน เข้าเสียบสกัดมายังได้อยู่ครับเบนเซม่าขอให้กับคาบาคาวแล้วไหลต่อที่คาริเบนเซม่าเบนเซม่าเปิดย้อนกลับมา เปิดไปดีเท่าไหร่ครับ โอ้มาดริดยังเก็บได้คาบาคาวให้กับเบนเซม่าเบนเซม่าบังย้อนคืนแล้วอาเซนซิโอจี้เลือกที่เบนเซม่าอยากได้อยู่ <laughs> ยิงชนคานโอ้ดูการของคาริเบนเซม่าครับแล้วต้องทำออกไปก่อนครับโอ้อาร์ซูริเกต้า โอ้ คู่นี้มีโอกาสพอๆกันนะครับแล้วก็โอ้โหเล่นกันได้มันมากนะครับ AI ครับดูจังหวะในมุมของฝั่งเรอัลมาดริดบ้างนะครับ เป็นครึ่งแรกที่เกมเดินเร็วแล้วก็กำลังจะเข้าสู่ ช่วงท้ายๆแล้วนะครับเหลือไม่ถึง5นาทีแล้วครับ อาราบ้าจะเปิดเข้าไปได้ลุ้นที่เสาแรกครับติดเมสันเมาส์ก่อนแล้วตามมาเก็บจังหวะ2ฝั่งของโมดิชมงให้กับอาราบ้าไม่รู้กันแล้วเสียบอลเมสันเมาส์พาหนีอาราบ้าแล้วโหไม่ยอมครับตามมาแย่งได้คืน เบนเซม่าเบิร์นให้กับบาเบเด้เก็บไม่ได้อาร์ซิเกต้าหลอกทำได้ดีครับแล้วไปเองก่อนครับอาร์ซิเกต้า เมสันเมาส์มาที่ฮาเวต โยกมาที่โคซิชแล้วให้ช่องมาพุซิชมีกองเตแล้วมาถึงใครฮาเวตโอ้โห โอ้ทุกรูปแบบแล้วครับเชลซีไม่โอกาสของพวกเขาครับอีกครั้งหนึ่งจากไคแวตโอ้โหหนีหลอกมิลิเตาแล้วแต่ว่านี่ครับทิโบกุตัวครับคนที่ปฏิเสธลูกยิงลูกนี้ของเขาครับโอ้โหเอาละครับ ยังได้ลุ้นเตะมุมต่อครับเชลซี ทดเวลาครึ่งแรก1นาทีแต่ว่าครบเราก็เลยมาแล้วด้วยครับยังมีโอกาสได้ลุ้นต่อจะตีเสมอได้หรือไม่ครับสำหรับเชลซี นะครับเปิดมุมโค้งๆโด่งๆมาแล้วได้โขกตั้งมามาเซโลขอเคลียร์ทิ้งหนีไกลๆก่อนแล้วก็จบครึ่งแรกครับโอ้โหเป็น เรอัลมาดริดครับสู้กับเชลซีได้อย่างสนุกแล้วก็บุกมานำอยู่1-0นะครับได้ประตูเร็วตั้งแต่ช่วง5นาทีแรกจากคนนี้เลยครับคาริมเบนเซม่าแล้วก็เชลซีสร้างสถานการณ์ได้มากมายแต่ยังเจาะตาข่ายของมาดริดตีเสมอไม่ได้นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วมารับชมกันต่อในครึ่งหลังครับอีก45นาทีจะจบลงอย่างไรสำหรับคู่นี้ครับ เอาละครับกลับมาชมกันต่อในครึ่งหลังอีก45นาทีครับคู่ของเชลซีกับเรอัลมาดริดครับจบครึ่งแรกมาดริดบุกนำเชลซีอยู่1-0นะครับ เกมครึ่งหลังน่าจะ ปรับทับเกมสู้กันมาแล้วจะเล่นอย่างไรนะครับสำหรับเชลซีแล้วก็เรอัลมาดริดครับเอาครับบอลเข้าทางซ้ายของฝั่งเชลซีอลอนโซเปิดพุ่งมาเสาแรกครับยิงโอ้โหครั้งจากไควัดแล้วก็ติดเซฟคนนี้แหละครับโอ้ดิโบกุตัว โอ้ดีครับโอกาสของเชลซีทำได้ดีแล้วก็ได้จบหลายจังหวะด้วยครับแต่ว่านี่ครับทิโบกุตัวครับเป็นคนที่ปฏิเสธทุกครั้งไปเลยครับ โอ้โหทำงานหนักเลยครับวันนี้มาดริด นำเร็วก็จริงแต่ว่าจากนั้นเนี่ยเชลซีคุมเกมไว้ได้เรามีโอกาสได้ลุ้นมากกว่านะครับก็เปิดเตะมุมเร็วมีบาเบเด้มงออกมา ก็ตามมาเร่งใหม่ บูซิตให้ที่เมสันเมาส์ จะแตะให้ลอดขาคาวาคาวแล้วก็ยังได้ทุ่มนะครับเชลซี เร่งมากเลยนะครับภูสิตหยอดมาแล้วขับไปสะบัด ก็เบาไปครับโอ้โหจะให้เสาแรกเข้าที่เสาแรกนะครับ หูตัว ยัง ปฏิกิริยารวดเร็วแล้วก็ป้องกันลูกยิงต่างๆไว้ได้นะครับที่บุกตัวซึ่ง เชลซีนี่มาดุดันเหลือเกินครับครับเบสมามาได้ขึ้นมาบ้างแล้วโอ้โหให้ติด อาซิเกต้าครับ โค วาซิชเลือกกองเต้แล้วมาทางขวาอาร์สปิริเกต้าวันนี้ได้ขึ้นมาเติมบ่อยเลยนะครับครับเมสันเมาส์โยกติดอาราบ้ายังเข้าทางของอาร์สปิริเกต้าอยู่บาเซโลโอ้โหสไลด์ดักไว้เลยครับไม่ยอมให้ไป ครับมีขยับเปลี่ยนฝั่งของเชลซีเลยครับส่ง ฮาคิมซีเยกครับมาแทนเซซ่าอาสปิลิกเวต้าแล้วก็ฝั่งของเรอัลมาดริดครับส่งคาซิมิโร่ลงมาที่ต้องช่วยเกมรับไปก่อนนะครับ ถอดบาเวเด้ออกไปเลยครับอันเชลอตติครับเชลซีมาใหม่ที่กองเต้โอกาสย้อนกลับมาฮาวัดจริงแล้วโอ้โหตีเสมอได้มาสุดสวย1-1แล้วครับโอกาสมาจนได้ครับ โอ้โห ดูครับเชลซีก็ ยิงอยู่นานครับไควัดแล้วโอ้โหนี่ยิงสุดสวยมากครับช็อตนี้เต็มข้อเลยครับบอล เสียบ โอ้เสียบใต้คานเข้าไปสุดสวยนะครับ มาดูให้มาแล้วกองเต้ครับดึงรอแล้วคืนฮาแวร์ตซ์ที่โล่งๆแล้วซัดโอ้โห ยิงหนักกว่านี้ก็ช่วยไว้ไม่ได้เลยครับช็อตนี้ของทิโบกุตัวครับ โอ้โหนี่ครับว่าซัดตรงกลางแล้วเสียบใต้คานไปอย่างสุดสวยครับไคแวร์ตซ์กับตีเสมอได้ครับเป็น1-1ครับ โอ้ถือเป็นเกมคุณภาพอย่างแท้จริงแม้ว่าตอนนี้จะมีเพียงแค่2ประตูแบ่งกันฝั่งละ1ประตูแต่ว่าความมันในการสู้กันครับโอ้โหถือว่าสุดยอดครับทั้ง2ทีมเลยนะครับ ครับมาดริดหลังจากที่นำไป อยู่ได้ราวๆ50กว่านาทีก็โดนเชลซีเจ้าบ้านตีเสมอได้แล้วนะครับ แต่ก็เวลายังเหลือเยอะสำหรับทั้ง2ทีมครับเบนเซม่าหนีมาได้แล้วทางซ้ายเบนเซม่าเปิดมาวินิซิอุสโอ้โห เบนเซม่าก็มากันแม่ไป2-1ครับฝั่งของมาดริดจากวินิซิอุสจูเนียร์ครับโอ้โหคริสเบนเซม่าเปิดมาให้ครับ โอ้โหเฉียบคมในการจบประตูจบสกอร์ครับฝั่งของมาดริดครับเชลซีมีโอกาสมากมายกว่าพวกเขาก่อนหน้านี้แล้วเพิ่งมาตามตีเสมอได้แล้วก็โดนมาดริดโอ้ต้องชมเบนเซม่าครับจังหวะ โอ้หนี ฮาคิมซีเยกมาแล้วเปิดให้กับวินิซิอุสนะครับโอ้โหแล้วดู เนี่ยโอ้โหดูตวัดด้วยซ้ายครับอิโดเมนดี้จะไปปิดที่เสาแรกแล้วเดโกซินวามาช่วยคุมพื้นที่ตรงกลางเนี่ยกลายเป็นว่าเปิดช่องครับ อีกฝั่งหนึ่งให้วินิซิอุสได้ตวัดเข้าไปเลยครับอย่างสวยงามครับ2-1ครับมาดริดขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเลยครับ ส่งเอเดนอาซาลงมาครับมาได้เจอกับทีมเก่าของเขาด้วยนะครับเอเดนอาซาครับลูกสามมา เป็น 2-1 นะครับมาดริดขึ้นนำอีกครั้งครับจากวินิซิอุสจูเนียร์ครับ ผู้สิทธิ์ไปพักแล้วเข้าทางโทนิโคสเบนเซม่าออกมาให้กับอาซาแล้ว เจอกองเต้กับฮาคิมซีเยกช่วยกันแล้วครับรุมแย่งมาได้เมสันเมาส์ โควาซิชคืนหาไปแล้วดีดมาให้กับกองเต้แล้วโอ้โหเหลี่ยมดีกว่าครับไหลมาที่ฮาคิมซีเยกทางขวาซีเยกเปิดย้อนกลับมาเข้ามือของทีโบตัวครับ โอ้สูงมางี้ก็ลอยตัวขวาสบายครับ ออกเร็วมาตรงกลางติดอลอนโซเชลซีเร่งใหม่นะครับ พูลิซิช ตัวดึงมาให้ครับโคซิชแล้วดูโคซิชจี้ไปเองแล้ว <laughs> คาเซมิโร่ครับดึงรอดักไว้ได้เบนเซม่า ออกมาซ้ายกับอาซา พาบอลแล้วตัวจะจีหาเลือก <laughs> เห็นโมดิชมาแล้วครับใจไม่ดีติดครับเชลซี นาทีที่71ครับเชลซีเจ้าบ้านตามมาดริดอยู่1-2อลอนโซให้มาที่ฮาเวตแล้วเลือกมาที่เบสเมาฮาเวตจะให้ต่อที่เมาส์อยากได้ถึงฮาคิมซีเยกอยู่แล้วยิงโอ้โห ได้จบว่าตรงตัวครับของที่บกตัว เปิดขึ้นมาแล้วโอ้โหเชลซีหลุดมาใหม่ครับ เตโกซิลวาบีบขึ้นมาสูงแล้วฮาเวตเลือกอลอนโซแล้วมาที่พูซิตไหลต่อติดบิลิเตาครับโอ้โหดูครับเจาะยังไม่ได้ เข้าพื้นที่สุดท้ายได้แล้วนะครับแต่ว่าการจบสกอร์แล้วครับของฝั่งเชลซีครับยังไปผ่านทิโบโกตัวครับในประตูที่จะตีเสมอ 2-2 นะครับ อาราบ้า โมดิชคืนต้องดึงช้าบ้างครับฝั่งของมาดริด กลับไป ในแดนของฝั่งเชลซีบ้างอาเซนซิโอ รอคาบาคาวที่เติมมาคาบาคาวเล็งจะเปิดดูดิเกอร์บล็อกไว้ได้ครับแล้วเจ้าตัวจะไปเองดูดิเกอร์ยาวไปแล้วแล้วมาดริดมาได้อย่างนี้เราโอกาสของคาริมเบนเซม่าแล้วก็โอ้โหใกล้ๆตรงนี้มาจีฮาร์ดเอโดเมนดี้ครับยังบล็อกไว้ได้โอ้โหเกือบจะ 3-1 เหมือนกัน ครับเชลซีมาตอบโต้กลับมาเราไหลต่อที่ภูสิทธิ์ไปครับจะได้ดวลกับอาราบ้าแล้วเลือกมาช่องกลางที่โควาซิชแล้วครับเจ้าตัวโควาซิชมาโอกาสเลือกมาที่ภูสิทธิ์เปิดไปที่เสา2แล้วได้โขกไปตรงมากองได้ซัดโก้ติดบล็อกของอาราบ้าเรายังได้อยู่ครับเบซันเมาเลือกมาที่ไคฮาวเวตแล้วก็โอ้โห ตีเสมอได้ครับมาเป็น2-2ของฝั่งเชลซีครับโอ้โหเคลียร์ไม่ขายก็เจอลงโทษเลยครับแล้วอีกครั้งที่ไคแวตมาซัดประตูสำคัญให้กับเชลซีครับตอนนี้มาตีเสมอมาดริดได้เป็น2-2ครับ โอ้โหสมกับเป็นบิ๊กแมตช์ใน รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายอย่างแท้จริงเลยนะครับในการเจอกัน โอ้โหดูครับเชลซีครับพยายามมาแล้วพาไปยืนถูกที่ถูกเวลาอีกแล้วครับแล้วซัดเดือดแบบนี้ครับหมดสิทธิ์ป้องกันเลยครับทิโบกุตัวโอ้โหยิงสวยมากครับตัวครับโอ้โหบอลพุ่ง เรียนพื้นแบบนี้ก็ไปไม่ทันแล้วครับกูตัว2-2ครับเกมนี้มี4ประตูไปแล้วครับในแมตช์การจำลองการแข่งขันผ่าน channel ของเรานะครับแล้วก็สู้กันสุดมันมากครับยังเหลือเวลาครับว่าจะจบลงอย่างไรสำหรับแมตช์แรกแมตช์นี้ในจำลองการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ คู่อื่นๆเราจะจัดทำให้ได้รับชมตามมาอย่างแน่นอนครับสบายใจกันได้สำหรับท่านที่แนะนำแมตช์ต่างๆมานะครับขอบคุณไว้ล่วงหน้าครับผมก็เบนเซม่าเจอโอ้โห เอาละครับฟรีคิกระยะอันตรายด้วยแล้วติโกซินวาไปหยุดเบนเซม่าช็อตนี้หน้ากรอบเขตโทษครับ โอ้โหโกซิตมา บอกลูกพี่ออกมาก่อนนะครับแล้ว พอเวลาก็ยังเหลือให้ฝั่งมาดริดได้สร้างความปั่นป่วนให้กับพวกเขาได้ด้วยแล้วมาเสียฟรีคิกตรงนี้ครับ ซ้ายของอาราบ้าอย่างแน่นอนเลยครับฟรีคิก ก็มีเปลี่ยนส่งจอร์จินโญ่ลงมาครับฝั่งของเชลซีที่ 88 รับ 26 หลาครับโอ้โหดูระยะอันตรายด้วยครับอาราบ้าขอลองด้วยสายของเด็กโขงมาแล้วโอ้โหเมนดี้ครับ <laughs> ไม่พลาดครับรับ ติดมือเลยนะครับ ครับนาทีสุดท้ายของเกมครับ เมนดี้เปิดมาแล้วพิสิทธิ์มงคืนจอร์จินโญ่ต่อกับกองเต้ฮาเวตออกมาทางซ้ายที่ภูลิสิต เจ้าตัว มาสุดเส้นได้แล้วดึงหลอกมาหยอดมาตรงกลางมีวิตาก็มงสัตว์มาได้ทด3นาทีนะครับเกมนี้ เบเซม่าให้กับโครสคืนโมดิช ทางซ้ายอาซา อดีตให้กับมาเซโลครับการสุดท้ายของเกมนี้แล้วก็โอ้โหผู้ตัดสินเป่าจบเลยครับเป็นว่าเสมอกันไปสุดมันครับด้วยสกอร์2-2ครับผิดพลาดอย่างไรขออภัยไปด้วยแล้วก็มีโอกาสไว้มาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้าแมตช์ต่อไปนะครับผมอย่าลืมรับชมของจริงกันด้วยนะครับแมตช์นี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ